มีสองตัว อยู่มิด อุ้ยเพื่อนเขาจัด มามี
Spike down A.
ยังไม่ทันเลยเลยโผล่ไปใช้
ไปไป ไป
แต่มันอยู่หน้าซีกันหมดเลย หรือเปล่าอุ้ยมาจริงสโมกเลยปะ เลย
ได้อยู่สโมกได้อยู่
กัน สามสเต็ปต้องไปเอละให้สโมกเลยไหมคะหรือว่ารอ
ยัง
โอเคโอเค
ชีช
เอ้ย why you war bro
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดประตูอาร์ติให้
เฮ้ย
อ๋อไม่ทัน
ตัวนี้อยู่นี่ล็อบบี้
ทีที
One enemy remaining.
ลัดอินทีลัดอินที โอเค
อุ้ย เฮ้ย
เอ้ยเพราะผมนั่งหรือเปล่านะ <laughs> หัวคุณเลยโดนอ่ะ
หูสามตัวเลยในไฟ
เหตุเลย
Last player standing.
อุ้ยอุ้ยไหวไหว
เชี่ย
เวอร์จ้าด
ของแท้
อ๋อ smoke เลยไหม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  โอเค
โอ้
smoke เลยละกัน
Player standing.
อืม
Enemy remaining.
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เดี๋ยว
เฮ้ย
เพื่อนสวยสวย ตกใจจัดเลย
มันคงสวนไม่โดนหัวผมหรอกโดนแฟด
อุ้ย
เว้ย
โอ้จะเอาซะแล้วเมื่อกี้
80
<laughs>
เดินไปจ้วงเลยพี่มันโลแล้ว
80 <laughs> เดินไปจ้วงก็เกินไป
เจี๊ยบ
<laughs> เก่งใจจัดเดี๋ยว